ยางไปไล่หัวมันก็อยู่เสาหลังนี่ไว้
เอาขังตัวนั้นไว้ก็ได้เอาเดือตัวนั้นน่ะ
ถ้าผมจะเสาหลังไว้ก็ได้เอาตั้งไว้ก็ได้
ครับสวัสดีครับ ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับกับจ้าวขุมทรัพย์นะครับ
มันมีช่วยมัน ยอดอยู่นี่
ตกท่อนะครับตกท่อ
จักหน่อยล่มมาอยู่หน่วยตุ่ม
โอ้ยจำกับผม
เอามือถูเลยเอามือซักใส่เครื่องขีดดินผม
ประหยัดไม่ได้ทานเลยทานยากเลย
เด็กข้ายากแท้คนน่ะ
โอ้ยจนว่าสิโดดรถพุ่นแล้วว่าไง
ตกท่อนะครับ
จนมาเบิ่งละ
ตกท่อนะครับ
โอ้ยใจยุ่ยลงเลยเว้ย
เอายังไงครับทีนี้ หาวิธีนะครับ เปิดข้างนะครับเอาดินออกก่อนนะครับ ยัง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  มืออยู่กี่ดินมืออยู่กี่ดินซื้อๆ อีก
ข่อยมืออยู่ไว้ ถอดเท้าถอดเท้าถอดเท้าได้ปะ
เดี๋ยว
ได้ได้มือมือมันตกนะมือมันตก
เอาควันคว้าขึ้นยังไง
บอสเอากี่ดินมองนี่นี่นี่มองกี่ดินนี่มันค่ำนี่ อ่า กี่ดินมองค่ำมันออกมันก็ขึ้นแล้วล่ะ นั่น แล้วเรา
นี่ตั้งไหนล่ะมัน ถอดเท้ากันพี่
ยกมาซ้ายๆเอาไว้ เอาแล้วจะงานนะ
ถอดเท้ากัน
บรอก็ได้บรอก็ได้
ยกมาเลยวัด จะว่าไปทำไม
นี่ออกแค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่ม ยังยังรถเข้ามาอีกก่อน นี่บอกยังไม่โค้เข้ามาใกล้ๆก่อน อีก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  อ่าพอพอ เออเอาเลยไปเลย จ้าวขุมทรัพย์เล่นหวาดเสียวนะครับวันนี้ คอมันแตกป่ะ
หอน
จอยคุณจอยไปมาจอดอยู่นี้รถทางทาง
อืม
ว่าไทยมาเปิดเลยว่ะ
เอาเลยสนั่นละ ครับเราก็พยายามนะครับ ประคองทำให้ปลอดภัยที่สุดนะครับ ก็เอาดินนะครับใส่ บล็อกข้างรถนะครับไปจนถึงหน้ารถนะครับ การมันสไลด์ลงอีกนะครับ ก็พยายามครับ พยายามเน้นความปลอดภัยนะครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์แบบนี้ ดินตรงปากท่อนะครับมันทรุดนะครับ เรามาลุ้นไปด้วยกันครับ
เดี๋ยวไม่ต้องขึ้น
เอา
เดี๋ยวไม่ต้องขึ้นรถเด้อ เออ หาเฮาเฮาเอาทั้งทีมีไรบอกเกิดเกิดมันมีหื้นนี่หาเฮาปล่อยอันนี้มัน เป็นยังบอก
บอบอขึ้นขึ้น พอมีคนดีดมันขึ้นร้อยขึ้นแล้วนี่ ครับลุ้นไปด้วยกันครับ เรียบร้อยครับผ่านไปได้ด้วยดี ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ผมจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ